สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเดี๋ยวมาเบิ่งหัวข้อเนาะ องค์พิฆเนศต้องการสื่อสารกับคุณในเรื่องใด ท่านต้องการสื่อสารกับเจ้าในเรื่องใดมาเบิ่งกัน สั้นๆกระชับเนาะจ้ะเนาะได้ใจความ เจ้าสิขอพรอิหยังองค์พระพิฆเนศขอได้ดึงอย่างเด้อมันเป็นพลังงานรวมเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดต้องการขอพรสิขอเรื่องการงานก็ขอเรื่องการงานขอเรื่องการเงินก็ขอเรื่องการเงินขอเรื่องความรักก็ขอเรื่องความรักขอได้อย่างใดอย่างหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ ขอได้อย่างเดียว ให้ประสบผลสำเร็จก่อนจั่งว่ากัน เมื่อว่าประสบผลสำเร็จแล้วเจ้าสิถวายหยังก็แล้วแต่เจ้าหั้นนะ ต้องบอกจั่งซั้นเลย เห็นบ่ให้ขอพร แล้วก็ข้อเสียอยู่อย่างไพ่ใบนี้เด้อจ้าเด้อหากผู้ใดที่ คือมักเว้าพื้นคนนั่นน่ะให้หยุดเลยองค์ท่านบ่มัก ต้องบอกจั่งซั้นผู้ใดที่มักเว้าพื้นผู้อื่นนั่นน่ะต้องบอกจั่งซั้นมันมีอยู่แล้วเนาะจ้าเนาะใน แต่ละคนก็เลยเรื่องแบบนี้ก็เลยน้อยหลายก็แล้วแต่องค์ท่านบ่มักเด้อต้องบอกจั่งซั้นเลยหากเจ้าบูชาองค์ท่านอยู่ก็เลยบ่มักเลยเรื่องติฉินนินทาคนอื่นนี่ต้องบอกจั่งซั้นเลย หากเจ้าเฮ็ดดีแล้วก็ให้ดีแต่เจ้าหั้นนะอย่าไปเว้าให้ผู้อื่นต้องบอกจั่งซั้นเลยหรืออย่าเอาผู้อื่นมาเปรียบเทียบกับเจ้าของจั่งซั้นน่ะต้องบอกจั่งซั้นเลยไพ่ขึ้นเนาะจ้ะเนาะ เพราะองค์ท่านบ่มักเลยล่ะ หากช่วงนี้เจ้าเมื่อยๆก็ให้พักผ่อนเด้อสิได้มีสติต้องบอกจั่งซั้นเลย สิได้มีสติสิได้มีสมาธินำ ก่อนสิไปเฮ็ดงานมื้อใหม่เนาะจ้ะเนาะให้พักผ่อนต้องบอกจั่งซั้นเลยพักผ่อนผ่อนคลาย เรื่องติฉินนินทาคนนี่หากเลิกได้ให้เจ้าเลิกซะต้องบอกจั่งซั้น เพราะว่าองค์ท่านบ่มักเลยแล้วก็ให้ทำสมาธิเพื่อเชื่อมต่อองค์ท่านนำเด้อเป็นจักระที่ห้าคันไพ่จักระขึ้นข้อยเน้นมาทางการทำสมาธิมากกว่าสิบ่ได้เว้าอิหยังหลาย เพราะว่าไพ่จักระขึ้นก็คือเจ้าต้องเดินจักระจักระที่ห้าเจ้ามีปัญหาอยู่ตอนนี้เนาะให้เจ้าเดินจักระเด้อทำสมาธิเนาะกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกธรรมดานี่ล่ะทำสมาธิก็เลย จัก5 นาที หรือ10 นาทีก็ได้แล้วแต่เจ้าสิสะดวกเนาะต้องบอกจั่งซั้นเลย นี่จักระขึ้นแล้วนี่เป็นจักระที่หกให้เดินจักระที่หกนำ ต้องบอกจั่งซั้น เจ้าเป็นคนที่มีสติปัญญาดีเด้ต้องบอกจั่งซั้นเลย หากเจ้าเพลาๆเรื่องนินทาผู้อื่นนี่ติฉินนินทาผู้อื่นได้นี่สิเป็นเรื่องดีเลยล่ะนี่คือองค์ท่านบ่มักเนาะจ้ะเนาะ ไพ่ขึ้นมาเตือน เอ้า คือสิบ่มีอิหยังแล้วล่ะ คือข้อเสียก็คือ เตือนเรื่องติฉินนินทาคนนี่ล่ะต้องบอกจั่งซั้นเลย เพราะว่าองค์ท่านบ่มัก บ่มักเลยล่ะ ต้องบอกจั่งซั้นเลย บ่ซั้นไพ่บ่ขึ้นมาแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ให้เปลี่ยนดอกไม้หน้าหิ้งพระนำเด้อ แล้วก็เปลี่ยนน้ำนำ เปลี่ยนดอกไม้ เปลี่ยนน้ำนำหน้าหิ้งพระ ข้อยเน้นไพ่ใบนี้เลย เน้นไพ่ใบนี้เด้อจ้าเด้อ เปลี่ยนดอกไม้หรือถวายดอกบัว หรือถวายดอกดาวเรืองก็ได้ ต้องบอกจั่งซั้นเลย เอา ส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีจ้า